อ้าดีโทสินั่งรถเบนซ์ไปใส่กันละเนาะบ้านนี่
พาไปล้างแผล
เดี๋ยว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 ไม่ได้ยินโอ้โห รถนี่รถดีเนาะเครื่องดังมากเลย
ใส่อะไรก็อร่อย
<laughs> คนละรถ
ก็จะพาไปโรงพยาบาลและบ้านลาดไปล้างแผล
อ๋อแม่นะ
แล้วคุณยายเขาบอกว่ามี มีเรื่องราวติดค้างอยู่กับพ่อแสวง
หืม
พ่อแสวงเขา เขามีโชคถูกหวยแล้วเขาบอกว่าเขาขอเสื้อ พ่อแสวงไว้
เหรอ
แต่เขาจะไม่ให้ใครไปซื้อหรอกเขาจะไปซื้อเอง
ถ้าทางจะหมดเนื้อหมดตัวคราวนี้แหละ
เอ อโดนแน่ อืม
<laughs> เออนะโอ้ยเตรียมไปจ่ายเลยป๋า มาแล้วค่ะคุณยาย โอ้ คือห่อนก้นดีแถวเนาะ รถนี่ อ่ากลับมาบ้านลาดอีกครั้งหนึ่งนะคะโรงพยาบาลที่ดูแลแผลคุณแม่ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ นี่ประมาณเกือบเดือนแล้วนะเนี่ยแม่เนี่ย เดินใส่รองเท้าแบบสวม แล้วมันก็กัดใช่ไหมคะ อ่าส่วนคุณยายก็หายแล้วนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้อง <laughs> มัวแต่ไหว้ล้มเลยนะ <laughs> ขอบคุณค่ะเจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากนะคะส่งถึงที่เลย หมอเขาบอกว่าไงคะแม่
แผลแห้งแล้วจ้ะ
แห้งแล้วหายแล้ว
หายแล้ว
อาบน้ำได้แล้วไปไหนต่อคะ
สงสัยจะต้องไป ดาวน์รถสักคันหนึ่งให้
อุ้ยให้ใครอ่ะ
คุณยายของหน้า
เฮ้ยคุณแม่จะมีรถป้ายแดงใหม่ๆใช้แล้วมั้งก็จะดาวให้แล้ว
ไหนๆก็ไหนๆ
เออเอายี่ห้ออะไรดีอ่ะ
แต่ว่าผมไม่ได้จ่ายนะเพราะว่าในทุนนั่งอยู่ข้างหลัง
<laughs>
ถูกหวยไงในทุนเนี่ย
เอายี่ห้ออะไรดีคะ
ก็เดี๋ยวไปดูกัน
เงินผัวก็ยืดไปจนหมดไม่รู้เงินเมียหน้าตาเป็นไง
เงินผัวก็คือเงินเมียส่วนเงินเมียก็คือเงินเมียใช่ไหม
แบบนี้เอาเปรียบกันเกินไป
เงินทองไม่ควรอยู่กับผู้ชายให้เมียเก็บไว้จะได้เป็นเศรษฐ
เจ็บีมันทั้งกับปีขอตังใช้ทีแทบกราบนมัสการ
เนี่ยครับ แต่ว่าต้องหาที่จอดรถก่อนนะ
เออ เดี๋ยวนะมันมันมันรถอะไรคะพี่
ฮะ
พูดถึงรถอะไรคะ
รถนี่ไง รถวิลแชร์นี่
เอ้าไม่ใช่รถเบนซ์เหรอ
เดี๋ยวต้องหาที่จอดกันนะครับ
ก็ อ๋อจอดข้างหลังร้านนี่แหละซ้ายมือ อ่ารถคุณยายค่ะ ตกลงเป็นรถอันนี้นะจ๊ะ <laughs> โอ้รถเข็นค่ะ มี เอฟ ซี แนะนำนะคะว่าน่าจะใช้ รถเข็นให้คุณยายบ้าง
ลองไปยกกับตัวนู้นได้เลยนะ
อันนี้อันนี้เป็นอลลอย
ใช่ค่ะ
เบาหน่อย
ไหนอันนู้นดิ
เบากว่าตัวนู้นเยอะเลยค่ะ
อันนั้น เอออันนี้ยกยกกระดิกอยู่แต่ว่าตัวนั้นเนี่ย ยกไม่ขึ้นเลย
ได้
ฮะ
ก็ก็อาจจะหนักกว่านั้นหน่อยนึง
หนักหนักหนักและและและใหญ่กว่าด้วยใช่ไหม
ตัวนี้จะพับตรงนี้ได้ด้วยค่ะพับที่มือจับ
เท่าเท่ากัน
จะพับคันเหลือเล็กกว่า
อ๋อ
อ
ค่ะ
ื
ใช่ค่ะแล้วเวลาเข็นก็จะเบากว่าเยอะเลยค่ะ
ม มันก็ต้องยกขึ้นยกลงอยู่แล้วแหละโดยการใช้งานเพราะว่าเราต้องเอาไปเคลื่อนที่ออกไป
เปิดยังไงครับ
เวลากลางเรา
ปั๊บ
ดึงออกได้เลยค่ะแล้วก็กดตรงนี้
ปั๊บ ปั๊บ
เวลาพับเราก็ดึงขึ้นได้เลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออสวยสวยสวยอันนี้ดีอันนี้ดี
ปั๊บ ปั๊บ
เวลาเข็นก็รู้สึกเบาด้วยค่ะลองเข็นได้นะคะ
อันนี้ดี
เอออันนี้ดี
อันนี้ดีนะ
รับน้ำหนักได้เป็นร้อยโลเลยค่ะ
อันนี้ถอดซัก ถอดซักได้ไหมจ๊ะ
ตัวนี้ถอดซักไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ถ้าอยากทำเบาะใหม่แนะนำไปร้านทำเบาะรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
โอ้ใช้ได้นาน
หุ้มเหรอคะ หุ้มได้ใช่ไหมกลัวจะเลอะอันนี้เป็นผ้าหรือเป็น
เป็นผ้าค่ะแต่ว่า
เช็ด
ตัวนี้ใช้ทิชชู่เปียกเช็ดอะไรก็ได้ค่ะเบาๆใช่ค่ะ
อ๋อ อืมโอเคเนาะมีมีสีดำดีกว่าไหม
เอาเอาเอาเขาชอบสีสัน
เอาชอบสีสัน
เอาชอบสีสัน
เอาสีสัน
เพราะว่าบางคนก็จะถือว่าอุปกรณ์การแพ
<laughs> อ๋อจ้ะ
ทย์แล้วจะใช้สีสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ถ้าตัวเกะกะพับลงไปได้นะคะ
อ่า
อันนี้ยังไงนะ
อันนี้พับ
อันนี้ครับอย่างเดียวก็พอได้
อ่าถ้าผู้ชายแขนเดียวผู้หญิงสองแขนน่าจะขึ้น
ถ้าผู้หญิงไม่ได้หรอก
อันนี้เหรอคะรถที่จะมาซื้อให้คุณแม่ค่ะ
กลาง
นี่แหละครับคือขอบด้ามแบบป้ายแดง
โอ้ยหลอกแม่ว่าจะมาถอยรถ
ป้ายแดง
ป้ายแดง
ป้ายแดงให้
<laughs> แดงจริงด้วยค่ะ
แดงจริงๆค่ะสีแดง
ไม่ใช่แดงเฉพาะป้ายนะฮะแดงทั้งคัน
<laughs> อ้าวยกขึ้น
โอเคครับงั้นเอาเอาเอาอันนี้นะ
ยกขึ้นรถเลย อ่ะลองใส่ดูนะคะ ไปสวัสดีคุณยายโอ้น่ารักเนาะดูสิมาสวัสดีคุณยายด้วยอุ้ยน่ารักอ่ะ นี่เป็นเจ้าของร้านนะคะคุณแม่
เอารถป้ายแดงมาส่งค่ะ
เอารถไฟแดงมาส่ง <laughs> เห็นไหมฮะเจ้าของร้าน
เอาช่วยเอานี้ออกให้หน่อย
อ่ะ ไหนบ้านอ เออ
โอ้โหรถเราแคบนะเนี่ย
พับล้อได้อีกไหม
ล้อพับไม่ได้แล้วค่ะ
อืมต้องเป็น เอส ยูวี แล้วค่ะพี่กำภูค่ะ
ใช่
ต้องต้องไปช้าๆเลยค่ะ
ช้าๆนะไม่งั้นกระดึบกระดึบเนาะ
ใช่ค่ะต้องต้องค่อยๆเลยค่ะ
โอเคขอบ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
เดี๋ยวสถานีต่อไปก็คือทดสอบขับ ทดลองขับใช่ไหมคะพี่กำภูคะ
ขับกันจริงๆเลยครับอย่างเงี้ยความเร็วต้องหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
<laughs> อ่าค่อยๆไปนะคะข้างหลังปิดไม่สนิท
เออลืมตัวเลย
จ้าเพราะว่ามัน
เราบรรทุกรถมาหนึ่งคัน
รถแม่เนี่ยค่อนข้างใหญ่กว่าท้ายกับท้ายรถพี่กำภูนิดหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าวันไหนจะพาแม่ไปไหนใช้รถ ใช้รถใหญ่ดีกว่า
ต้อง เอส ยู วี
เอส ยู วี ดีกว่า
อย่างรถรัชนีอย่างเงี้ยรถ
ใช่ยินดีค่ะยินดีค่ะ
รถซีอาร์วีอย่างเงี้ยนะรถตู้โอเค
ยินดีค่ะ อืม
ถ้ารถรถเก๋งคันนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ
ก็ไม่ควรพาไปหรอกเพราะเดี๋ยวความร้อนขึ้น
อืม เอาละ
อ่าฮ่ารถคุณยายทองนา
เย้ได้แล้วสีแดงเลย
ค เป็นยังไงชอบไหมสีสันไหม
สีแดงเลย
เออ
ครับ
เดี๋ยวค่อยๆยืนยืนก่อน ก้นเข้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ครับ
ถอยนิดนึงพี่กำภูถอยนิดนึง เดี๋ยวนะแม่เดี๋ยวนะแม่เดี๋ยวนะ อ่ะเหยียบเลยจ้าเหยียบตรงเนี้ย
นั่งสบายไหม
สูงไหม
สูงไม่สูง
เฮ้ยคืออยู่แต่ละ ไปเที่ยวไปเที่ยวอยู่ ทีนี้คุณยายจะไปเที่ยวที่ไหนไปได้หมดเลยนะคะ
โอ้ย โอ้ยไม่แห้งเลยเนี่ยล่ะ เบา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  โอ้ยเบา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 
แล้วพ่ออย่าเพิ่งดันหันหลังหันหลังเออพี่ก็บอกหันหลัง
เออ
ขอบคุณค่ะ
เรานี่โง่จริงขอบคุณนะครับ เออ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบอกเคยมันไม่เคยใช้
เออไปแล้วค่ะพ่อแม่ลูก ก็ต้องบอกว่าเป็นการเที่ยวห้างครั้งแรกในรอบหลายสิบปีของคุณแม่ทองนาคกันเลยนะคะ และดูเหมือนแม่ทองนาคจะตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยค่ะเห็นข้าวเห็นของอะไรก็อยากดูอยากมองไปหมดเลย เป็นไงแม่ ครั้งแรกวะเนี่ยมาเที่ยวห้าง เคยมาไหม ไม่เคย ไม่ได้ไปไหนเลยดูสิยังไม่เคยมาเลยพี่กำภู ด้วยความที่เดินไม่ได้ก็ไม่ได้มาเที่ยว
พ่อแหวน ขึ้นลิฟต์เนี่ยให้ถอดรองเท้าด้วยนะขึ้นลิฟต์เนี่ยให้ถอดรองเท้าด้วยนะ
คุณกำภูอำพ่ออีกแล้วอ่ะแต่คนเชื่อรู้สึกจะเป็นแม่ทองนาคค่ะ
ถอดรองเท้าไว้หน้าลิฟต์ด้วย
อย่าไปหลอกพ่อ แหมพ่อก็ทันไหมนะ เข้าห้องน้ำไหมคะห้องน้ำอยู่ข้างหน้าเรา อยากมาซื้อเสื้อเอง อยากเลือกด้วยตัวเองค่อยๆเลือกนะคะเอาที่ชอบเลย ชอบคอแบบนี้เหรอ
ฮะ
อันนี้เป็นคอปาด
ชอบคอแบบไหนกลม
เดี๋ยวค่อยๆเลือกไปก็ได้ค่ะ
แม่สีนั่นแหละสวยดี
อันนี้สวยอันนี้สวย อันนี้ก็สวยแม่อันนี้สวย
แม่เขาชอบสีสว่างสว่าง
โอ้ยลูกชายเลือกเก่งนะเนี่ยสวย อันนี้สองตัวนี้เอานะคะเอา
นี่ร้อยยี่สิบเนี่ย
ใช่ไม่แพงแม่เลือกเลือกอีกเลยแม่
ร้อยยี่สิบแล้วพ่อแม่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าในทุนเข้ามาเองวันนี้
เอาสองตัวนี้
เอาละ
อ้าวกี่ตัวนั่นน่ะกี่ตัว
สี่แล้วพ่อห้าตัวละ
ออกมา
ที่ซื้อให้คุ้มค่าเลย
ออกมา
ที่ซื้อให้คุ้มค่าเลย
มาทั้งทีซื้อให้คุ้มค่าเลย
พ่อไม่จ่ายก็จ่ายเองก็ได้
นี่เอาสิเอา
เท่าไหร่นะ
พ่อไม่จ่ายเดี๋ยวจ่ายเอง เอาเอาให้หมดล้านซะขั้นสั่น พอแล้ว
โอ้
เอาไม่ไม่มันซ้ำกันแล้ววะ
โอ้
อย่าให้มันซ้ำกันเด้อไม่ไง
อันนี้ไม่ซ้ำอันนี้ไม่ซ้ำลายนี้ไม่เคยเห็น ถอดไม้แล้วเว้ย
เอาเอาอย่างเดียวเลยเอา
<laughs>
เอาคุณพี่เอา พอแล้ว
พ่อว่าไง
พอยัง พอแล้วนะ
สวยไหมแม่สวยไหม
มาทั้งทีซื้อให้คุ้ม
ชอบไหมคะ ชอบชอบใจ
เขาบอกมาทั้งทีซื้อให้คุ้ม
แม่จะจ่ายเองเหรอถามจริง
ในทุนในทุนจ่ายด้วย
เอ้าเราตกลงกันไว้แล้ว
โอ้โหป๋า
ไม่พ่อไม่พอใจตรงไหนพ่อเขาไม่
ป๋ามาเองป๋ามาเอง
เขาเต็มใจดูก่อน ไม่ตัง ตังถูกหวย
บ่พ่อดอกหาลอยนะพ่อใหญ่ เจ้าเอาแบ่งพันออกมาโลดเอองานนี่เจ้าโดน
แบงค์พันปิวค่ะ
แบ่งพันปิวแน่นอนพ่อใหญ่
กี่ตัวนะ
ครบเปล่า
เก้าร้อยแปดสิบจ่ายเลยค่ะคุณพ่อ
ลดลดหรือยัง
ถึงใช่ไหมนับแล้วใช่ไหมพี่พี่นับแล้วเนาะอ่ะ
ในทุนเหลือพันหนึ่งเหลือสี่สิบอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
จนฮอดมือนี้อ้ายเป็นคนดีที่น้องบูชาหลายคู่อย่าร้างหลังงานวิวาต้องหลั่งน้ำต ตอนแถลงข่าว
ถึงคนสิเก่าแต่ความฮักเฮายังใสอ่องตองนักซอยกันหาประคับประคองมีพี่กับน้องในทุกอย่างก้าว
อดอิ่มยิ้มสู้กระทบกระทั่งกันบ้างบางคราว
เส้นใยมัดหัวใจเรา
มันยังเหนียวแน่นบ่มีเสื่อมคลา
ดีใจไหมพ่อได้ซื้อเสื้อให้
ย
กี่สิบปี
แม่ทีแปดตัวเลย
ซื้อทุกทีมาเมื่อไหร่ก็ซื้อไปทุกทีอ่ะ
เออเอานะ จะเลี้ยงอะไรต่อไหมคะป๋าขา
ป๋าเขาจะต้องดูกระเป๋าเขานี่เนี่ย
อ๋อกระเป๋าเป้กระเป๋าเป้
ดูร้านนี้มีป่ะ
ก่อนจะไปดูกระเป๋าพ่อแหวงแม่ทองนาคเหลือบไปเห็นเสื้อยืดสวยๆก็นึกถึงลูกสาวนะคะจัดไปค่ะเบาๆสี่ตัวค่ะคุณแม่ อ่านี่อยู่ในแอร์มาครึ่งชั่วโมงแล้วนะแม่
เป็นเป็นไง
ปวดขาไหมคะ
มีปวดเนาะเออเออเออ
ไม่ปวดเลยใช่ไหมคะอืมงั้นตรงเข้าไปตรงนี้เลยค่ะกระเป๋าพ่ออยู่ตรงนั้น อืมทำไมถึงไม่ปวดก็ไม่รู้เนาะ
ชอบ
<laughs> มาเที่ยวชอบไม่ปวดหรอกค่ะ
ไปได้บ่
ให้ให้คุณแม่ช่วยเลือกไหมหรือพ่อจะเลือกเอง
ข้างล่างอ่ะ
นี่เหรอ
เล็กไปไหมพ่อ
เออ ชอบไหม ถ้าใหญ่ไปมันจะหนักเลย แต่ก็ต้องดูว่ามันใส่พอไหม อันบนก็โอเคอยู่นี่ที่เป็นลายเนี่ย ที่เขียนว่าสปอร์ตเนี่ยพ่อ
แหมคราวนี้ก็มาถึงเป้คุณตาแหวงนะคะเลือกยากนิดนึงค่ะไม่ใช่ว่าไม่ถูกใจนะคะแต่มันไม่ถูกเงินค่ะพ่อบอกมีแต่ใบแพงๆสุดท้ายคุณกำภูตัดสินใจหยิบให้ซะเลยนะคะเอาใบนี้เอาใบนี้ ป๊าด ใส่เลยว่ะ ได้ปุ๊บใช้ปั๊บเราให้คุ้มนะพ่อนะ เออ พ่อใหญ่แหวง พายคือพายคืออยู่พ่อ
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้านยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐานอยากขี้อ้อ
เข็นง่ายไหมพ่อ
ง่ายอยู่
เบาเนาะ อืมเป็นไงคะแม่มีความสุขไหมวันนี้ สุดยอดเลย สุดยอดยังไงคะ
อ่ะไป
ไม่เคยเห็นเลย <laughs> ไม่เคยเห็นมาหลายปีแล้ว
กตัญญูบูชานอม เหนือจอมเกตเกษามาตาปีผู้มีคุณพ่อแม่ทูลเพียนตุม เข้าเป็นจูมมาลาน้อย โอ้ยเขาเป็นจุมมาลาหน่อยแม่นอนอ้อยอยู่ในบอน แม่เคยยำข้าวหมกพ่อเคยจกข้าวป้อนนอนในดงส่งใส่นม แม่ทนกินน้ำต้มบ่ได้จมเป็นลมลอยมีแต่อ้อยที่คอยสู้ใส่อูนอนแม่ซ้อนตุ่ม
อ่าเดี๋ยวพากลับบ้านนะคะ
มือแม่คุมมีน
นี่ในรอบกี่ปีแม่ได้มาห้างเนี่ย
โอ้ยจะไปจักปี
โอ้ย
ไม่เคยได้มา
<laughs> ตั้งแต่ป่วยเลยป่ะคะ
มือแม่คุมมีหินยุงมากินกะปะ
ตั้งแต่ป่วยก็ไม่ได้ไปไหนเลยไปแต่โรงพยาบาล
อยู่กรุงเทพได้ไปมั่งป่ะแม่
บอก
อยู่กรุงเทพ
ซักผ้าขี้หี
มีคนพาไป
สมัยที่อยู่กรุงเทพก็ไม่ได้ไปเนาะเพราะ
ผ้าอ้อ แม่
ไม่ได้ไป
ว่าเขา
ไม่ได้ไปเที่ยว
ก็อาจจะลำบาก ไม่มี
ไปก็ไปยาก
คุณของพ่อก็บ่ได้อยู่นิ่งได้วิ่งแลนหาฟืน
โอกาสได้เดินทางไป
อืมก็ถือว่าชีวิตก็จะได้สดชื่นขึ้นนะได้เดินทางได้ต้องท่องเที่ยวอ่ะแม่
ไฟ
ส่วนใหญ่ถ้ากรุงเทพสมัยก่อนแม่จะไปก็คือที่จะต้องออกจากบ้านไปก็คือไปโรงพยาบาล
ชีวิตจะสดชื่น อืม
ไปหาหมอไปนัดหมออะไรเงี้ย
แต่ถ้าไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยไม่ได้ไปเนาะ
ไม่ค่อยเห็นนะ
ไป มีแต่นอกจากจะไปโรงพยาบาล
นอกจากไปโรงพยาบาล
ไม่แหวงเป็นยังไงอ่ะโดน
กระเป๋าถึกใจอ่ะ
สีสวย
นะสีอย่างนี้แหละเนาะไม่ไม่ฉูดฉาดดี
เออ เออ โดนค่าเสื้อยายทองนาคไปเท่าไหร่อ่ะพ่อแหวง
เก้าร้อย
โอ
เก้าร้อยบาท
เก้าร้อย้เก้าสิบบาท
ตาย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  ไหวแม่จ่ายไหวไหมอย่างเงี้ย
ก็จ่ายไปแล้วไง
โอ้จะจ่ายไปแล้ว
ไหวไม่ไหวก็จ่ายไปแล้วไง
ไหวไม่ไหวก็จ่ายไปแล้ว
อ้อมอกใจใบบุญของคุณแม่ พระคุณแผ่ล้ำฟ้ามหาศาล แม่เหนื่อยหนักลำบากมาตั้งช้านาน แม่อดกลั้นผ่านลมแรงก็แข็งไป ลูกอิ่มเอมแม่ก็ยิ้มยอมเล็มก้าง เหนือทุกอย่างรักแม่นี้มีความหมาย คุณแห่งรักแม่อยากเห็นเป็นกำไร แม่หวังไว้ ในวันหนึ่งได้พึ่งพา พ่อนาคเอ๋ย อยากเอาใจเขาพักส้นตอนเท่าใหญ่อาศัยบุญสลาทุนทำทานจังก่องานในวันนี้ คอยมีมโนตั้งสำรวมใจพ่อแม่ จีวรห่มเป็นผืนแพ้ แม่อยากสมพ่ออยากพอ เป็นผืนผ้ามีค่าคุณ ในยามนี้